เฮ้อ เป็นไรอะเบน
พอดีเราอยากขยายกิจการอะแต่เราไม่มีเงินลงทุนเลยทำไงดี
เอางี้ไหมคือเรารู้จักเพื่อนคนหนึ่งอะก็พอมีฐานะนะแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่อะถ้าชวนเขามาลงทุนอะแกโอเคปะล่ะ
โอเคนะ เราจะได้มีเงินไปลงทุนขยายกิจการต่อ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปชวนเขามาดูแล้วพรุ่งนี้เราก็มาเจอกันที่นี่ที่เดิม
โอเค
โอเคตามนั้น ฮัลโหลแก คือเราอ่ะจะชวนแกมาเป็นเอ่อหุ้นส่วนกับเพื่อนเราอีกคนนึงคือแบบว่าแกไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมล่ะแต่ว่าเพื่อนเราอ่ะหาเงินลงทุนอยู่แกสนใจจะมาเป็นหุ้นส่วนกับเพื่อนเราไหม โอเคถ้าแกสนใจอ่ะก็คือพรุ่งนี้ก็มาเจอกัน โอเคได้เดี๋ยวเราส่งกิจกรรมไปให้โอเค
เออบิว ไม่เจอกันนานเลยอ่ะเป็นไงบ้างวะเดี๋ยวนี้
เลย ก็คือเรื่อยๆนะมึง ก็เหมือนเดิม
เนาะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยอะ ถ้าถ้าเราขยายธุรกิจเราจะไปเรื่อนปะวะ มึงมันก็ไม่เอ้ยก็ไม่ได้นะแบบว่า
ไม่เรื่อยๆอ่ะ แต่ที่เราชวนแกมาลงทุนกับเพื่อนเราคือแบบกิจการมันก็ดีนะเว้ยมึงแต่แบบว่าแค่มันแบบยัง เงินทุนมันแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะ
หรอ
อืมถ้าแบบเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะช่วยแล้วกันนะ
รู้จักเลย
อันนี้เพื่อนเพื่อนเธอหรือเปล่า
เออนี่ไงมาแล้ว เบน สวัสดี อันนี้เบนคนที่ เราชวนแกมาลงทุนด้วยเบนอันนี้เพื่อนเราที่เราบอกดี เออแล้วที่บอกว่าจะ เป็นอันเนี้ยมาช่วยไอ ลงทุนร่วมกันอะแกไปศึกษากันมาหรือยังอะ
ก็ศึกษา
เรื่องการจดทะเบียน
พี่ก็ศึกษามาแล้วนะไปถามผู้ที่เขาเชี่ยวชาญด้านการเนี้ยเขาก็บอกว่าโอเคได้แล้วก็ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่
อืม
ฉันก็ว่ามันก็โอเคนะถ้าเราจะร่วมธุรกิจด้วยกันนะแก
เรา เราอยากขยายกิจการของเรา
งั้น โทรหาเจ้าที่เลยไหมนัดเลยจดวันไหน
โอเค
ถ้าทุกคน โอเคตกลงกันได้ก็
มันก็ติดต่อเจ้าหน้าที่เลยเนาะ
อืมโทรเลยโทรเลยจ้า
โอเค
สวัสดีค่ะ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดนครนายก ยินยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะจะพอดีว่าจะสอบถามเรื่องการจดทะเบียน หุ้นห้างหุ้นส่วนนะคะ
ค่ะ เริ่มจากการจองชื่อกิจการก่อนนะคะ โดยที่คุณลูกค้าเลือกกิจการมาทั้งหมดสามชื่อนะคะ แล้วส่งให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดนครนายกนะคะ เพื่อตรวจสอบว่าชื่อใดบ้างไม่ซ้ำกับชื่อกิจการอื่น เราถึงจะสามารถจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนได้ค่ะ
แล้วอย่างนี้ต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างคะ
เอ่อต้องรอตรวจสอบก่อนนะคะว่าผ่านหรือเปล่า เดี๋ยวจะโทรติดต่อไปอีกทีนะคะ
จะต้องส่งชื่อไปแล้วก็ให้เขาตรวจสอบอีกทีหนึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวทางเราจะโทรติดต่อกลับเบอร์นี้นะคะ
ได้ค่ะ
ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราแยกย้ายกันกลับบ้านก่อนเนาะแล้วก็ไปคิดชื่อกันมาสามชื่อแล้วเดี๋ยวฉันจะไปค้นคว้าว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรมาบ้างในการจดทะเบียนโอเคโอเคเจอกันนะบ๊ายบายบ๊ายบายนะแก
ตามนั้นนะแก บายทุกคน
แกเมื่อวานอ่ะฉันส่งเอกสารไปครบหมดแล้วนะแล้วก็ชื่อที่แกพวกแกส่งมาให้ฉันน่ะ ฉันอ่ะตอนเนี้ยเราก็รอให้เขาโทรมาว่าเอกสารเราอ่ะเสร็จหรือยัง
อืมว่าผ่านไหมอะหรอ
อืมใช่
แล้วแกส่งไปทางไหนหรอทำไมเราไม่รู้เลย
ทาง ทางออนไลน์ไง ใช่ที่เว็บไซต์ที่เจ้าหน้าที่เขาส่งมาให้ฉันในไลน์อ่ะฉันก็ส่งไปให้เขาแล้ว
เลิศมากแก
ใช่ ฉันน่ะ ถ้าถ้ามันไม่ได้ยังไงเราก็ค่อยคุยกันอีกทีนะ
ช่วยเพื่อน
โอเค นี่ใครโทรมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่หรือเปล่าแก
น่าจะใช่นะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจังหวัดนครนายก สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทางเราจะมาบอกว่ารายชื่อที่ท่านส่งมาผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะ
ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแล้วอันนี้ให้เข้าไปตอนไหนคะ
สามารถนัดวันเวลามาได้เลยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวยังไง จะส่ง วันเวลาในไปให้ในไลน์นะคะ
ได้ค่ะ แล้วเจอกันที่สำนักงานนะคะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเราดีใจจังเลยที่ชื่อกิจการของเราผ่านอ่ะ
ดีแล้วแกผ่านมันมันผ่านไวมากเลยอ่ะฉันรู้สึกดีมากเลยที่พนักงานเขาทำไวกันขนาดเนี้ย
ใช่
เราจะได้ขยายกิจการร่วมกับแกแล้วนะ
ไปมูเตลูมาหรือเปล่า ดีใจเนาะ ฮัลโหลแก อยู่ไหนกันน่ะคือตอนเนี้ยเราอยู่หน้าสำนักงานแล้วอะจะให้เราเข้าไปรอก่อนหรือว่าจะให้เรารอไปพร้อมพวกแกอะ โอเค น่าจะไม่นานนะ ได้ได้งั้นเดี๋ยวเรารอข้างหน้าแล้วกันเนาะ โอเคจ้าบ๊ายบายเจอกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้มาติดต่อเรื่องที่จะจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนไว้อะค่ะติดต่อไว้ชื่อคุณดีมอะค่ะ
เออไม่ทราบว่าจองชื่อกิจการไว้หรือยังคะ
จองแล้วค่ะ เป็นชื่อกิจการบริษัทแมทชัวร์เซอร์วิสเชนจำกัดค่ะ
อ๋อรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ แกแล้วเสร็จอันนี้แล้วแกจะไปไหนกันต่ออ่ะ
ก็ไม่มีแผนค่ะแก
เราจะไปคาเฟ่เธอไปกับเราปะ
ฉันว่าจะ
ไปไหม
เออน่าสนนะเออ
ฉลอง แต่ว่าเราได้ทำกิจการแล้ว
จะออกไปพร้อมกันนะ
แต่ฉันอาจจะต้องไปทำธุระแป๊บนึงนะแก
ค่ะได้แล้วค่ะรบกวนคุณลูกค้าช่วยเซ็นเอกสาร
ได้ค่ะ
เออคุณลูกค้าทั้งสามคนเป็นหุ้นส่วนกันใช่ไหมคะ
ออกหุ้นส่วนแค่สองคน
อ่า ฉันเป็นหุ้นส่วนกับเขาค่ะ
อ๋อค่ะรบกวนคุณทั้งสองช่วยเซ็นเอกสารด้วยค่ะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ
ต้องมีพยานไหมคะ
มีค่ะ
เธอเป็นพยานให้เราหน่อยนะ
ใช่ค่ะเซ็นตรงนั้นนะคะ
นี่ตรงนี้เลยแก
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยไหมคะ
อ่าขอดูก่อนนะคะ ค่ะกิจการคุณลูกค้าได้รับการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ก็คือ ทำงานได้ตามปกติเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ไปกันแก
ขั้นตอนการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัด ต้องจัดเตรียมข้อมูลและเอกสารต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง เตรียมชื่อจดทะเบียนสำหรับจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนไว้ประมาณ สาม ชื่อ เพื่อยื่นขอตรวจสอบเพื่อไม่ให้ซ้ำกันกับห้าง บริษัท หรือนิติบุคคลอื่นๆ สอง ทำความตกลงระหว่างหุ้นส่วนในเรื่องสำคัญต่างๆ สาม จำนวนเงินลงทุนว่าใครจะลงทุนกันคนละเท่าไหร่ สี่ วัตถุประสงค์ของกิจการว่าจะประกอบธุรกิจอะไร ห้า ที่ตั้งสำนักงานใหญ่ ถ้ามีสาขาก็ต้องแจ้งด้วย หก ชื่อที่อยู่ของหุ้นส่วน ทุกคน เจ็ด สิ่งที่ลงหุ้นว่าเป็นอะไร จำนวนทุนที่หุ้นส่วนแต่ละคนนำมาลงทุน ซึ่งอาจจะเป็นเงินทรัพย์สินหรือแรงงาน ซึ่งหากเป็นแรงงานมาลงทุนให้ระบุจำนวนเงินไว้ด้วยว่ามีค่าคิดเป็นเงินทุนเท่าใด แปด ชื่อหุ้นส่วนผู้จัดการ เก้า ข้อจำกัดหุ้นส่วนผู้จัดการ ถ้ามี สิบ ดวงตาหรือตายางของห้าง ผลการจดทะเบียน เมื่อจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้ว ก็จะได้รับเอกสาร หนังสือสำคัญการจดทะเบียน หนังสือรับรอง และต้องมีหน้าที่ตามกฎหมายต่อไป